สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมบ้านที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านธัญธานีโฮมออนกรีนวิลเลจ2ค่ะ หลังนี้นะคะไม่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังไม่ได้แล้ว เพราะเป็นบ้านที่ขนาดใหญ่ที่สุด1ใน 4 หลังของเฟสนี้ งั้นถ้าใครที่คิดว่ากำลังตามหาบ้านที่ไทยใหญ่ขนาดนี้ทุกคน และอยากได้แบบอารมณ์เห็นสนามกอล์ฟอยู่ติดสนามกอล์ฟอย่างนี้นะคะ งั้นไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยจริงๆนะคะ สำหรับพื้นที่บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันค่ะ แล้วเวลาเราหันหน้าออกจากบ้านนะคะ เราสามารถเห็น สนามกอล์ฟที่อยู่บริเวณด้านหน้าเราแบบชัดแล้วก็ใกล้มากๆเลยนะคะ นี่แหละคือความน่าสนใจแล้วก็ Exclusive ที่สุดสำหรับแปลงนี้ทุกคน และบริเวณด้านซ้ายมือนะคะ ก็ยังมีพื้นที่สวนที่เจ้าของบ้านจัดไว้ในสไตล์รีสอร์ทแล้วมีจุดที่น่าสนใจจริงๆอยู่บริเวณด้านหลัง ซึ่งจะเก็บเอาไว้ก่อน ยังไม่อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ว่าตรงนั้นคืออะไรอยากจะให้ทุกคนได้ติดตามสำหรับคลิปนี้กัน เดี๋ยวพี่ติ๊งจะพาไปชมบริเวณในบ้านแล้วก็จุดไฮไลท์ทั้งหมดของบ้านหลังนี้ไปชมกันเลยค่ะพอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ บริเวณขวามือของพี่ติ๊งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ living room ค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ space ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย และบริเวณด้านหน้าของพี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง living room ค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งโซนเอาไว้ให้เป็นพื้นที่พักผ่อนของสมาชิกในครอบครัวในหลายรูปแบบและหลากหลายอิริยาบถนะคะ บริเวณซ้ายมือค่ะ พื้นที่เดิมเนี่ยเขาจัดเป็น care space เอาไว้ ซึ่งณปัจจุบันค่ะ เจ้าของบ้านก็ได้ทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นห้องพักอาศัยอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งสามารถจะจัดให้เป็นถ้าใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านก็สามารถใช้พื้นที่นี้ได้ด้วยนะคะ มีห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำที่อยู่ในตัวเรียบร้อย อยู่ในพื้นที่ที่สวยงามมากๆนะคะ นอกจากบริเวณที่พื้นที่บ้านที่ใหญ่ขนาดนี้ทุกคนก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นในส่วนของห้องน้ำซึ่งมีรองรับเอาไว้ในส่วนบริเวณโซนนี้เช่นกันเพราะอะไรคะเวลาเรา relax กับพื้นที่ที่เป็น living room ก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ในส่วนของห้องน้ำได้ด้วยค่ะ เป็นไงคะองค์ประกอบของการจัดวางพื้นที่ใน site เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยพี่ติ๊งพาไปดู living room ห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเป็น living room ห้องแรกของชั้นล่างค่ะ ซึ่งจัดทำเอาไว้นะเพื่อที่จะเป็นห้องที่ใช้ผ่อนคลายหรือแม้กระทั่งเป็นห้อง home theater ก็ได้นะคะ ห้องนี้นะทุกคนอยู่ในขนาดที่กำลังดีมากๆนะคะ เหมาะที่จะเอาไว้เป็นห้องพักผ่อนของสมาชิกในครอบครัวอีกมุมหนึ่งและความน่าสนใจก็คือนี่เลยค่ะโซฟาชุดนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งพรมเนี่ยเจ้าของบ้านเขาให้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ในส่วนของโซฟานะคะก็ถูกสั่งตัดออกมาให้อยู่ในขนาดที่ balance กับตัวห้อง และการเลือกสีแล้วก็วัสดุก็ละมุนกลมกลืนกับทุกองค์ประกอบในตัวบ้านเลยค่ะ พี่ติ๊งพาไปชมในส่วนของ living room ห้องที่ 2 กันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะบริเวณเท่าที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ก็จะมองเห็นในเรื่องของการออกแบบของบ้านหลังนี้นะคะ คือเป็นลักษณะมุม 360 องศาค่ะ มีกระจกรอบบ้านสามารถ take view แล้วก็ชมวิวได้รอบบ้านทั้งหมดเลยนะคะ แสงสว่างก็เข้าบ้านได้เต็มที่ แต่ว่าความอลังการก็คือในเรื่องของผ้าม่านค่ะ เพราะมันรอบบ้านแล้วก็จัดหนักเต็มๆนะคะ เป็นไงคะห้องนี้ เป็นอีกหนึ่งมุมห้องที่สามารถ take view มุมสวนแล้วก็มุมบ่อปลาคาร์ฟได้สวยขนาดนี้ทุกคนนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ จริงๆเดิมก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆค่ะ แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ได้ทำการ built in กั้น section มุมนี้นะคะ ก็จะมีตู้ปลาตรงนี้เป็นโซนแบ่งเอาไว้เพื่อจะทำโซนตรงนี้ได้อีกด้วยทุกคนดูนะคะ แต่ว่านอกจากบริเวณตรงนี้แล้วเนี่ยก็มีการกั้น partition ไว้เพื่อแบ่งโซนที่เป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวค่ะ มุมสวยๆตรงนั้นนี่ทุกคนดู พาไปชมมุมที่เป็นมุมทานข้าวกันค่ะ สวยๆ เป็น area ที่จัดเอาไว้เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วนอกจากมุมตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะเห็นในส่วนของบาร์เครื่องดื่ม และถัดจากบาร์เครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็น kitchen นะคะ บริเวณด้านนี้แล้วก็อยู่ด้านในสุด ในส่วนของ area ของห้องครัวก็ใหญ่แล้วก็รองรับสมาชิกทุกคนในครอบครัวได้แน่นอนนะคะ นอกจากเป็นมุมที่เป็นโต๊ะทานข้าวแล้วนะคะ จุดนี้อย่างที่บอกด้วยการออกแบบของทรงบ้านเนี่ยก็คือสามารถเป็นมุม 360 องศา เวลาเราทานข้าวแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสบายหูสบายตาแล้วก็โปร่งโล่งสบาย นี่คือความสุขเล็กๆของสมาชิกของทุกคนในครอบครัวหลังนี้ค่ะ จุดบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณบ่อปลาคาร์ฟที่พี่ติ๊งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่สุดของตัวบ้านเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมนิดๆนะแล้วก็ทำพื้นที่เชื่อมซึ่งเป็นสะพานเข้ามาอยู่ตรงกลางได้ และจุดที่แบบชอบอีกจุดหนึ่งของพี่ ถ้าพี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้พี่จะชอบมาก ห้องนี้เป็นห้องรับรองค่ะ ซึ่งถ้าใครที่เป็นสายปาร์ตี้ค่ะ สายค็อกเทล สาย drink สาย drunk ทั้งหลายนะคะ ไม่ควรพลาดมุมนี้นะคะ บอกเลยว่าสำหรับบ้านหลังนี้ถ้าใครได้เป็นเจ้าของใหม่นะคะ บุคคลนั้นน่าจะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเข้ามาสังสรรค์ที่บ้านหลังนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ชั้นบนทุกคนพอเดินขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของพื้นไม้ค่ะ ซึ่งเป็นไม้แดงนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ปาเก้แดงชิ้นใหญ่ แล้วสภาพดีมากทุกคน ถ้าใครที่ชอบบ้านที่เป็นสไตล์นี้นะคะเนี่ยในลักษณะแบบนี้บอกเลยว่าจะต้องประทับใจกับพื้นชั้นบนแน่นอนนะคะสำหรับชั้นบนนะคะ มีความโปร่งโล่ง space เปิดกว้างมาก ถ้าใครที่ชอบแบบนี้นะคะ เดิมๆโครงการนะคะ ก็จะมี partition ตรงนี้ แต่เจ้าของบ้านได้รื้อแผงตรงนี้ออกค่ะ และทำตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สันทนาการส่วนกลางของสมาชิกของทุกคนในครอบครัวอีกมุมหนึ่งนะคะเป็นยังไงคะ ชั้นบนนะคะ ประกอบด้วย 4 ห้องนอนค่ะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำแต่ละห้องเรียบร้อยเป็นไงคะ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้กับทุกห้อง บางห้องก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอย บางห้องก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีพร้อมอยู่มากๆเลยนะคะ โซนนี้จะมี 3 ห้องนอนค่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ติ๊งพาชมทีละห้องค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นมุมห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ เห็นไหมคะ ก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือให้ไว้ทั้งหมดธีมนะคะ ก็จะออกสี earth tone เบาๆ เล็กๆ พื้นทุกอย่างสภาพดีมากทุกคนดูนะะไปดูห้องนอนที่ถัดไปกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องใช้คำว่า take view มุมท้องนา ห้องนี้ก็จะตกแต่งสไตล์แบบ dark dark นิดๆค่ะ ก็จะมีมุมนี้ค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ walk in closet เอาไว้แต่งตัวได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำนะคะไปเดี๋ยวพี่ติ๊งพาไปดูจุดไฮไลท์โหยเป็นไงคะ เป็นห้องข้างหลังที่บรรยากาศแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะ ที่เขาบอกกันนะคะ มีตังก็หาซื้อไม่ได้ค่ะ ต้องเลือกบ้านตำแหน่งนี้เท่านั้นนี่นะคะ เห็นไหมคะ ล้มตัวลงนอนเสร็จ ก็สามารถเห็นวิวท้องนาที่มีความเขียวขนาดนี้ โอ้ย นี่แหละ คือมุมที่ทุกคนจะต้องมาตามหากัน เป็นแนวหนุ่มหล่อเช่นกันนะคะ ห้องนี้ก็กว้างระดับหนึ่งนะคะ นอกจากพื้นที่ที่เป็นห้องนอนแล้วก็สามารถเช็ควิว ชมท้องนาท้องทุ่งอันสวยงามได้เช่นกันนะคะ ทุกคน เป็นไงคะ มุมนี้ใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราจะต้องพาไปดูห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ที่ใหญ่มากๆค่ะ ไปชมกันค่ะ มาในส่วนของ Master Bedroom พื้นที่ห้อง Master Bedroom นะคะ มีขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 128 ตารางเมตรค่ะ เดิมๆเนี่ยนะคะเวลาซื้อมาจากโครงการเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งทั้งหมดค่ะ แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ได้มีการจัดแบ่ง space พื้นที่การใช้สอยนะคะ ได้อย่างเป็นสัดส่วนมากเลย ซ้ายมือนะคะ ก็จะทำเป็นส่วนของห้องนอนจริงจังค่ะนะคะ ส่วนนี้นะก็จะมีการเจาะช่องหน้าต่างค่ะ ด้านขวามือนะคะ เพื่อจะเห็นวิวในส่วนของสระบ่อปลาคราฟส่วนซ้ายมือนะคะก็จะเป็นวิวที่สามารถเห็นสนามกอล์ฟได้เปิดเป็นพื้นที่โล่งออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของขวามือค่ะ ก็จะเป็นห้องที่เป็นwalk-in closet ค่ะ ด้านในก็จะมีเป็นห้องแต่งตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำในตัวซึ่งอยู่ด้านในนะคะ พี่ติ๊งจะพาไปดูในส่วนนี้กันนะคะ มุมนี้นะก็จะเป็นมุมชิลระหว่างสามีภรรยาค่ะ ที่อยู่ห้องนี้ หรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านท่านใดก็แล้วแต่นะคะ มุมนี้ก็คือจะเป็นมุม relax ของในส่วนของ Master Bedroom นะคะ แต่สิ่งที่ชอบที่สุดมาค่ะ มาชมกัน สามารถจัดแต่งมุมนี้ให้เป็นมุมโต๊ะทำงานได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราใช้ชีวิตในบ้านพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เชื่อเหลือเกินว่าอาจจะมีนักธุรกิจหลาย ๆ ท่านนะคะ ซึ่งเวลามาพักผ่อนแล้วก็ยังอยากจะมีมุมที่เอาไว้ทำงาน จุดนี้พี่ติ๊งเชื่อเหลือเกินว่าเป็นมุมที่สวยที่สุดนะคะ ของชั้นบนนะคะ เปิดออกไปนี่เห็นไหมมีกระจกแบบนี้เลยนะคะ take view ออกไปด้านนอกทำงานแล้วเราใช้สมาธิกับมันค่อนข้างสูง พาไปดูมุมที่เป็นระเบียงค่ะ ที่น่าจะสวยที่สุดของบ้านในส่วนชั้น 2 กันนะคะ นี่ ตรงนี้คือ Master Bedroom ค่ะ มองออกมาได้เลย ด้านหน้าคือสนามกอล์ฟค่ะทุกคน เป็นไงคะ ดีงามจริง ๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นจนจบท้ายคลิปนี้นะคะพี่ติ๊งอยากจะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะคะสำหรับรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะคะงั้นถ้าใครที่ตามหาบ้านในไซส์ใหญ่นะคะแล้วอยู่บริเวณที่ออกมาจากพื้นที่ที่เป็นในเมืองในกรุงเทพออกมานิดนึงนะคะหมู่บ้านนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านธัญธานีโฮมออนกรีนค่ะโครงการวิลเลจ2นะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คืออยู่ติดกับสนามกอล์ฟและก็เป็นบ้านไทยที่มีขนาดอยู่ที่ 270 ตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 625 ตารางเมตรมีห้องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนทั้งหมด 5 ห้องนอนค่ะ 6 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้านและ 1 ห้องน้ำแม่บ้านนะคะบ้านหลังนี้ตกแต่งในสไตล์รีสอร์ทหลังนี้เปิดราคาอยู่ที่ 35 ล้านบาทค่ะบอกเลยว่าด้วย location ด้วยทำเลนะคะด้วยสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในบ้านหลังนี้พี่ติ๊งบอกเลยว่ามันสมมูลค่ากับบ้านหลังนี้งั้นหมู่บ้านธัญธานีโฮมออนกรีนนะคะอยู่เส้นลำลูกกาคลอง 5 ค่ะแล้วก็ติดทางขึ้นลงทางด่วนบอกเลยว่า นะบ้านที่อยู่ในพื้นที่แบบนี้ที่นี่ไม่มีคำว่าเป็นสองรองใครแน่นอนถ้าใครที่ชอบแบบนี้อย่าลืมนะคะติดตามโทรหาพี่ติ๊งได้เลยค่ะที่เบอร์ 0849955364 นะคะพี่ติ๊งยินดีจะพามาชมบ้านจริงหลังนี้นะคะส่วนมีคนถามว่าพี่ติ๊งคะราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้ไหมบอกเลยว่าหลังนี้นะคะถ้าสนใจจริงๆนะคะเจ้าของบ้านก็ยินดีนะคะที่จะพูดคุยกันเรื่องของราคาได้เช่นกันนะคะงั้นถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรหาพี่ติ๊งนะคะสำหรับคลิปหน้าเรามารอติดตามชมกันต่อค่ะว่าพี่ติ๊งจะพาไปรีวิวบ้านที่มีสเปคบ้านสวยขนาดไหนมาให้กับทุกๆคนที่ติดตามชมผลงานพี่ติ๊งได้ชมกันนะคะถ้าใครที่อยากจะ ฝากขายบ้านและอยากมีคลิปสวยๆแบบนี้นะคะก็สามารถติดต่อฝากขายได้พี่ติ๊งในช่องทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชมมากันตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็เป็นแฟนคลับติดตามกันทุกคลิปจริงๆนะคะขอบคุณจริงๆค่ะแล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ